สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับผม แนวทางในรอบดึกนะครับก็จะมีลาวกาชาดดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับในรอบปกติ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆมาตัวสายรูดเนาะมาสายรูดกับเด่นรองนะครับ ลาวกาชาดให้ห้ากับเก้าผลที่ออกสาม แปด แปด ห้า สามของเราห้าสามไม่มีใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าสาม ดาวโจนส์ วี ไอ พี ให้แปดกับสี่รูดสี่ผลที่ออกสี่ แปด เจ็ดกับเก้า สอง ของเราแปด เจ็ดไม่มีเนาะสี่ สี่ไปอยู่หลักร้อยนะครับพี่ๆสามตัวในผิดตัวเดียวเนาะให้แปด สี่ ห้ามาสี่ แปด เจ็ดนะครับ ใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปด เจ็ดนะครับสี่ไม่มา หุ้นดาวโจนส์ให้เก้ากับหนึ่งผลที่ออกเจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์กับหก สี่เนาะให้หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์มาแปดศูนย์ซะงั้นนะครับผม ก็หลุดไป นะครับ ส่วนแนวทางของนะครับค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ แจ้งพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับผมเนาะที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองเข้าไปทักทายสอบถามกันได้เลยนะครับ ลาวกาชาดนะครับพี่ๆคืนนี้ กาชาดคืนนี้ผมได้เลขสามกับเลขเจ็ด สายรูดนะครับให้ไปที่ เลขสาม สามศูนย์ สามสี่ สามแปด เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด สามตัว สามตัว เจ็ด สามแปดนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ สามแปด สามศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขสองกับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สองเจ็ด สองแปด สองเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สามตัว หก สอง แปด ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ให้ไปที่เลขห้ากับเลขเก้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขห้า ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด สามตัว เก้า ห้าหก นะครับ นะครับผมสำหรับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับน้องแอดก็ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ